สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว ผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายานยารินทสินีเทวีนะคะ รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆ จากเสด็จพ่อองค์เพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ วันนี้ก็ได้นำองค์ท่านอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะ ทั้งที่แบบขึ้นเรือนแล้วก็ไม่ขึ้นเรือนนะคะ มาส่งน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นส่งน้ำเปล่านะคะ อันนี้ที่เป็นฟองอากาศอย่างนี้นะคะ ทางเรามีความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ว่าเป็นการที่แสดงออกทางด้านพลังงานนะคะ พลังงานของท่านเนี่ย ในการที่จะใช้ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟในเมืองมนุษย์นะคะ มาทำเป็นฟองอากาศแบบนี้นะคะ เนี่ยรู้สึกถึงความละเอียดยิบยิบ ระยิบระยับนะคะ ก็เป็นการแสดงบารมีของท่านนะคะ ผู้เป็นเทวดาอารักษ์ นะคะ ท่านไม่ได้อยู่ในอัญมณี นะคะ แต่ว่าท่านมีพลังของท่านมาร่วมสถิตเพื่ออารักษ์องค์อัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะ ซึ่งเป็นทิพยสมบัติ เทวดานะคะ โดยพลังงานของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรนะคะ หรือท่านเทวดากายเพชรที่มาสอนธรรมะลูกหลานนะคะ ผ่านพี่มิ้นนะคะ โดยการสื่อสารทางจิตนะคะ เสด็จพ่อองค์เพชรเป็นเทวดาที่มาติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ก็คือพี่มิ้นนั่นนะคะ ท่านก็มาที่พี่มิ้นที่เดียวนะคะ เพราะว่าท่านต้องการแค่สื่อสารธรรมะนะคะใน กับลูกหลานที่ท่านพอจะเหมือนกับมีวาระที่จะ มาสอนธรรมะกันได้นะคะ ก็สอนผ่านทางข้อความเป็นสกิจใจแล้วให้ทุกท่านได้ไปปฏิบัติต่อยอดกันเอานะคะ แล้วก็ มีอัญมณีตรงนี้ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะไม่ใช่จุดประสงค์หลักของท่านในการมา แต่ว่าเนื่องจากที่ท่านมายังโลกมนุษย์แล้วนะคะ ท่านเทวดาและพญานาคก็อยากร่วมสร้างบุญวาสนาบารมี ในโลกมนุษย์กับองค์เสด็จพ่อนะคะ ก็จึงอาราธนาบารมีเสด็จพ่อนะคะ ขอเชิญ สมบัติเสด็จพ่อทางพลังงานนะคะ มาเป็น ในรูปแบบอัญมณีอันทรงพลังตรงนี้นะคะ เพื่อให้เทวดานะคะ เทวดาหรือพญานาคเนี่ยได้แบ่งตบะบุญญาฤทธิ์ของตัวเองนะคะ เป็นพลังงานรูปแบบพลังงานเนี่ยมาสถิตไว้ในอัญมณีตรงนี้นะคะ ทุกๆองค์ก็จะเป็นอัญมณีที่ทรงพลังนะคะ ชื่อว่าอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว อัญมณีเพชรเกล็ดแก้วมีให้บูชาที่นี่ที่เดียวนะคะ ทรงพลังในตามบุญญาฤทธิ์ของท่านนะคะ อันนี้ต้องระบุไว้ แต่การส่งผลนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่เข้าใจไม่ได้อ่านธรรมะเสด็จพ่อมาว่าเสด็จพ่อมีการสอนเรื่องกรรมอย่างไร มีการให้มีความเข้าใจเรื่องเทพเรื่อง เทพที่เกี่ยวพันกับมนุษย์ หรือการช่วยเหลือของเทพกับมนุษย์เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ เราก็ยังจะขออนุญาตยังไม่ให้บูชากับผู้ที่ยังไม่ได้ติดตามธรรมะเสด็จพ่อมานะคะ เพราะอยากให้เข้าใจเสด็จพ่อซึ่งเป็นเจ้าของอัญมณีก่อนนะคะ ท่านไม่ให้บูชาในลักษณะของของมงคลแบบทั่วไปนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครศรัทธานะคะในธรรมะของท่านและเกิดความรักที่จะบูชาอัญมณีเนี่ยให้บูชาด้วยความรักก่อนและปาฏิหาริย์จึงตามมาทีหลังนะคะ ปาฏิหาริย์เนี่ย เกิดขึ้นเนี่ยมันก็คือตามเหตุปัจจัยนะคะ มันไม่ใช่ในรูปแบบของการที่แบบเหมือน เป็นปาฏิหาริย์ที่เราได้บูชาของขลังและของขลังนั้นดลบันดาลให้ เราได้ดั่งใจ อันนี้ก็คือถ้ายังคิดในรูปแบบนี้ก็แปลว่ายังไม่เข้าใจในธรรมะที่ท่านสอนนะคะ ก็ จริงๆเนี่ยท่านก็เน้นในเรื่องของเหตุปัจจัย แล้วก็ให้เราสร้างบุญบารมีของเรานะคะ บุญบารมีของเรา นั้นเองนะคะ จึงจะเป็นอุปกรณ์ให้พลังงานต่างๆของท่านมาช่วยเราได้บ้างตามเหตุวาสนา อันนี้ถ้าเข้าใจอย่างนี้ก็ค่อยบูชากันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบไม่ได้สนใจอะไรอะค่ะ อยากจะบูชาอัญมณีเสด็จพ่อนั้นก็ยิ่งน่ารักใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าอัญมณีท่าน ก็คือมาจากท่านนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ก็ มีค่าทางใจนะคะ ครองแล้วมีความสุข ก็เน้นเรื่องนี้นะคะ ไม่ได้เน้นว่าบูชาแล้วต้องได้อะไรก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าสิ่งดีๆงามก็จะตามมากับจิตใจที่บริสุทธิ์ของผู้บูชาอยู่แล้วนะคะ งั้นก็อันนี้ก็เป็น บารมีของท่านนะคะ ก็แบ่งปันให้ชมนะคะ จะได้ชื่นฉ่ำใจนะ พี่มิ้น ส่งน้ำท่านทีไรนะคะ ท่านก็ไม่เคยสัญญากับเรานะว่าท่านจะให้ฟองอากาศ <laughs> ทุกครั้งให้เราเป็นได้ดังใจ แต่ว่าก็คือเป็นตามแต่เหตุปัจจัยแม้แต่ฟองอากาศยังเป็นเรื่องของเหตุปัจจัยเลยนะคะ ก็ท่านก็บอกว่าสอนให้เราอย่ายึดติดนะคะ ก็คือเน้นที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่สิ่งเหล่านี้ก็เป็นกำลังใจให้เราเหมือนกันนะคะ ก็อันนี้ก็แบ่งปันนะคะ แบ่งปันบารมี แบ่งปันความชื่นใจให้ได้ชมกันนะคะ โอเค งั้นก็ใครสนใจจะบูชาก็ติดต่อได้ที่เฟซนฤมาศอรินรัตน์หรือเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วได้เลยนะคะ พี่มิ้นเพียงแต่ให้ข้อมูลทางด้านไลฟ์สดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ให้บูชาก็จะมีพี่เมย์นะคะ จะแบ่งหน้าที่กันนะ เสด็จพ่อให้แบ่งหน้าที่กันนะคะ ตามความถนัดของแต่ละท่านนะคะ ก็พี่เมย์ก็จะแนะนำให้บูชาแล้วก็ทางเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วด้วยนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลล้วนๆนะคะ บูชาด้วยใจบูชาด้วยความรักจึงให้บูชานะคะ สวัสดีค่ะ